ป้าสติดี ป้าไม่ได้บ้า เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาค่ะงวดนี้รวยค่ะงวดนี้รวยค่ะ สนใจเลขไหนคะหนู
เอ๊ะมีอะไรเด็ดๆบ้างคะเนี่ย
งวดนี้นะคะ เด่นเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งหลักหน่วยนะคะ
ค่ะเอาค่ะ
นะคะหนึ่งหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ บนนี่รู้สึกว่า สามหลักหน่วยจะมานะคะจริงเท่านั้นซื้อจริงซื้อจริงนะคะอย่าตะบะแหลไม่ดีนะคะหนู
อ่ะลูกค้ามาลูกค้ามารับลูกค้าหน่อยเร็ว
ป้าไม่ได้บ้า ป้าสติดี ป้าไม่ได้บ้า งวดนี้ป้าก็ซื้อเบาๆนะลูกนะ ป้าก็ซื้อเบาๆนะคะ ลูกๆชอบเลขไหนก็เล่นไปเลยลูก เต็มเหนียวไปเลยเพ่ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนนะลูกนะ ใครบ้าหวยบ้าลอตเตอรี่เหมือนป้า ก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยนะลูกนะ หลังบ่าย 3:30ได้ก็ยิ้ม ถูกแดกก็จ่อย bye bye แอะ